สู้คนด้วยอ๋อ เมืองนี่เอง Shut up bro โอ้ยโอ้ยตกใจ บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยทุกคน เออกี่โมงแล้ววะเนี่ย เที่ยงคืน เอาละแล้วตอนนี้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Everylight ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่ตื่นขึ้นมาในสถานที่แปลกๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ไหน เรื่องย่อของเกมก็มีแค่นั้นแหละครับ งั้นเราก็มาเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่า ตรงนี้เป็น คืออะไรอ่ะ มีอะไรให้เรากดครับ ได้กุญแจมา ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไร แล้วตรงนี้ก็มีเป็นลูกกุญแจหรือแม่กุญแจนะ อ้าว ไปเป่าทำไมอะเพื่อน โอเค บรรยากาศสุดยอดเลยครับ เออโอเค เปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้ดีกว่า ปิดแล้วมืด ตรงนั้นมีสวิตช์ไฟครับ เยี่ยมเลย สวิตช์ไฟเสีย ใครอุ้มเรามานอนครับเนี่ย แล้วพามานอนที่ไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้เราไปได้ไหม เหมือนไปได้ครับ แต่มืดมืด โอเค เราต้องหาไฟฉายครับ มันขึ้นมุมบนขวา เอ้ย มุมซ้ายดิ เพราะว่าเรายังไม่มีไฟฉาย เราจะหาจากไหนอะเพื่อน มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ปิดดีกว่าเว้ย วิแต่มันสว่างนะทุกคน ทนฟังเสียงไอทีวีสั้นๆแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ใครเวียนหัวก็ดูจอเล็กแล้วกันนะ มุมกล้องมันก็สายๆหน่อย ปิดเลยก็ได้วะ ไปไปกันดีกว่าครับ เอ๊ะ ผมไปไม่ได้เหรอ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ อ้าว กดแท็บได้ ได้ไดอารี่ครับ แล้วมันก็ไม่มีอะไรเขียนไว้เลย กับอันที่สองก็เป็นกุญแจ เราจะใช้ยังไงเนี่ย กุญแจโง่ๆ และดูเหมือนฝั่งซ้ายล่างของเราจะมีเป็นชีพจรด้วยครับ ดูว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเปล่า อ๋อ โอเค ได้แล้วเหรอ กว่าจะได้ไอ้บ้าเอ้ย เกมไม่ใบ้อะไรเลยครับ อ๋อไปไม่ได้อีกหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมกดโดนเทียนมันจะเป่าอ่ะ ขอหยิบเทียนได้ไหม เราก็ได้กุญแจแล้วครับ หยิบเทียน แล้วก็เป่า เป่าทำเป๊ะอะไรเนี่ยเพื่อน ผมเริ่มหลงทิศหลงทางแล้วครับ ฝั่งนี้ไปได้หรือเปล่า ก็ไปได้แฮะ อันนี้เป็นวิทยุเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ เกมขอไฟฉายหน่อยเถอะ ทั้งคนดูคนเล่นก็ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ขอขอ ตาเอ๋ เป๊ะใส่กันไม่ได้นะ เปิดไม่ได้แฮะ อย่างน้อยตรงนี้ก็พอสว่างเหรอวะ รูปผู้หญิงเหรอ แล้วก็มีห้องที่ล็อกไว้ โอเค เปิดไปเลยครับ เปิดหน่อยดิเพื่อน เปิดไม่ได้ห้องนี้ ผมใช้กุญแจเปิดได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะใช้ไม่ได้แฮะ งงกับการใช้กุญแจเปิดประตูของเกมนี้อยู่เหมือนกันครับ เฮ้ยได้ โอเค โอ้โห สวิตช์ไฟ โอเค อันนี้เป็นห้องเก็บของใช่ไหมเนี่ย หวังว่าจะมีไฟฉายให้ผมเก็บนะ ได้เทปมาครับ เป็นเทปก็ไม่ได้ดูเป็นเทปเก่า ตรงนี้เป็นอะไร โอ้ย ห้องมันแคบหรือเปล่าเนี่ยผมคิดไปเอง หันหน้าติดกำแพงละ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ มันโต๊ะมีกุญแจหรือเปล่านะ ไหนผมขอลองไปดูหน่อยดิ มันปรับแสงได้ไหมเนี่ย มีหมดยกเว้นปุ่มตั้งค่าปรับแสงหน้าจอ เยี่ยมเลย ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ ชีวิต ตู้ไฟเราเปิดได้ไหมเนี่ย มีแต่เทปครับ แต่รู้สึกว่าในห้องเราจะมีเครื่องเล่นเทปอยู่หรือเปล่า โอ้ โถงทางเดิน โคตรสลัวเลยเพื่อน บนโต๊ะมีไวน์ครับ ขอหยิบกลับบ้านได้ไหมเนี่ย วิ โอเคนี่วิทยุเจ้าเก่าเจ้าเดิม นั่นมันเมื่อกี้หุ่นใช่ไหมอ่าหุ่น อย่าแห่นะเฮ้ย จริงทิ้งนะ ห้องนี้ ไม่ได้ ไฟ สวิตช์ไฟ โอเค ห้องนั้นเราไปแล้วหรือยังอะตรงนั้นอะ กุ๊กกู หยอกครับหยอก โอ้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ ไม่ได้กินกันหรอกเว้ย ต้องการไฟฉาย ก็บอกมาดิเพื่อนไฟฉายมันอยู่ไหนอะ cursor อุ้ย โอ้ ดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณพระเจ้า แค่มุมกล้องก็ชวนให้เวียนหัวอยู่ละ ไฟก็ยังเปิดไม่ได้อีก เอ้ย ผมว่าเรากลับไปห้องที่มีทีวีดีกว่าครับ โอเค ได้แล้วเว้ย เปิดเทป จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ต้องกดปุ่มเล่นด้วย โอเค อู้จอสว่างขึ้นเยอะเลย อะไรนี่ นินจาไร้น้ำเหรอ นั่นมาตัวอะไรอ่ะ What พี่อยากจะสื่ออะไร มีแค่นี้เหรอเพื่อน หันหลังไปแห่ไหมไม่แห่ กดเล่นอีกรอบดิ เหมือนเดิมเหรอ เหมือนเหมือนเดิมครับ เป็นคน ใส่หมวกใช่ไหมแล้วก็เดินผ่าน เฮ้ยเดี๋ยวมันใช่คนใช่ไหมล่ะ แล้วผมต้องทำไงต่อเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปหาอะไรต่อวะ มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง ผมเริ่มหลงทิศหลงทางแล้ว โอเคฝั่งนั้นฝั่งนี้เราไปแล้วหรือยัง มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยครับ มันคือเทียนนี่หว่าที่เราเป่าไป บ้าเอ้ย เคาะได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นไปแล้วนะตัวเอง อย่าตุ๋ยกันข้างนะ ไล่เคาะเลยเว้ย เปิดพี่ Let me in ไม่ได้แฮะ เอ๊ะประตูบานนี้เคาะไม่ได้ เกมเหมือนให้เราสำรวจไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะ trigger event อะไรให้ ฝั่งนี้ผมก็ไปสำรวจมาแล้วนะ โอ้โอ ไม่นะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งดับ What เฮ้ยอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ใจเย็น ไปที่สว่างก่อนละ เฮ้ยกลัวตกใจหมดเลยอะ เฮ้ยมันเสียงอะไรอะ What เสียงโคตรหลอน อย่าเด้อ สู้คนด้วยเหรอ เมืองนี่เอง Shut up bro โอ้ยโอ้ยตกใจ บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยทุกคน เวนเอ้ยอ้าวไฟกลับมาสว่างเลยดีกว่า พยายามทำตัวสู้เสือไหมครับ เปิดไม่ได้ห้องนั้นก็เปิดไม่ได้ โอ้ย ตึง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 อืมอืมสู้มือเหรอสู้มือเหรอสู้มือเหรอ ฮะ ว่าเอ้ย อู้ ใครอ่ะ เจ๊เป็นใครผู้หญิงเหรอ แล้วจำโคตรแรง เอาแล้วลากเราไปไหนเนี่ย โอ้ หิวหัวแล้วด้วย โอ้ เฮ้ยเพื่อนมองหน้ามันหน่อยดิ อย่ามองแต่พื้นดิเพื่อน จะได้รู้มันเป็นตัวอะไรเนี่ย อือหือถูกโยนเข้ามาไม่ดุมนวลเลย ล็อก อย่างน้อยขอไฟฉายหน่อยก็ดี What อะไร ภาพมันมัวไปหมดเลย เออ นี่มันอาการของ คนที่กินสมุนไพรเกินขนาด เปิดประตู เปิดไม่ได้ โอ้ shit อ่านั้นอะไรหลอดน้ำยาพ่นบากเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยห้องเก็บของหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ ห้องเก็บของตรงนี้ก็เป็นประตูเปิดไม่ได้ แต่ตรงนี้ เอาเปิดได้ เอาผมมาขังไว้ในนี้แต่มันไม่ล็อกประตูเนี่ยนะ มันเรียกว่าขังได้เลยเนี่ย เออเวียนหัวเวียนหัว โอ้ไฟปิดหมดดับหมดเลย เออสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟอยู่ไหนอะ แป๊บนึงนะไม่เห็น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 อะไรทั้งนั้น โอโอเคเลย โอเคเปิดไม่ติด เปิดไม่ออก สวิตช์ไฟตรงนี้เปิดไม่ออก มันจะให้เราดำดิ่งสู่ความมืด ไฟฉายก็ไม่มี ปิดโอ้เพลงมันก็ออกมาโลดเล่น ห้องนี้มีประเด็น ฉันจะออกไปจากที่นี่ แม่งเอ้ยโอ้โหมาห้องที่มีแสงก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเราต้องไล่เปิดไฟนะ ไล่เปิดไฟเท้าให้ได้ให้มากที่สุด อ๋อพอไปไม่ได้ภารกิจแรกก็ยังไม่ทันเริ่มก็ล้มเหลวแล้ว ขอปรับแสงหน้าจอหน่อยเหรอวะ ตรงนี้เปิดอยู่เหรอ ดูยังไงก็กับดักอะทุกคน แต่ผมก็จะไป ถ้าเอาผมออกไปจากที่มืดๆนี้ได้นะ โอ้ โอ้ กว้างกว่าที่คิดฮะเนี่ย อันนี้เป็นห้อง เปิดไม่ได้เหมือนเดิม งั้นตรงนั้นน่าจะเป็นทางออกแน่เลย ออกเลยดีไหมวะ มันออกได้ง่ายเลยไหม ไม่ง่ายเลย ว่าแล้ว เหลือชั้นบนครับ อือเหลือชั้นบนจริงๆด้วย ประตูตัวนี้ก็เปิดไม่ได้ ต้องขึ้นไปจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ชิต โคตรมืด เกมอ๋อ อันนี้จบแล้วเหรอ จบ demo แล้ว สว่างจ้าเลย ผู้พัฒนา ครั้งหน้าขอไปฉายด้วย แบบนี้มันมืดเกินไป แล้วเกมก็เริ่มใหม่ โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม horror อีกหนึ่งเกมนะก็ถือว่ามาเสพบรรยากาศในเกม horror ที่แบบชวนอึดอัดกับความมืดที่มองไม่เห็นอะไรเลยน่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็อึดอัดเหมือนกับผมมานะ ถ้าใครดูมาถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ